รถถังจิตรเมืองนนท์ชายที่จิตใจเหนือฟ้า การต่อสู้บนสังเวียนมวย ซึ่งแตกต่างจากกีฬาอื่นๆมากเลยครับ ซึ่งสังเวียนมวยไม่รู้ว่าเมื่อไรหน้าคุณจะอาบเลือด และคุณไม่รู้ว่าเมื่อไรคุณจะโดนน็อก สังเวียนมวยทุกวินาทีคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ตำนานหลายคนยังบอกว่าเวลามันสำคัญมาก เพียงแค่คุณเผลอเพียงวินาทีเท่านั้น คุณก็อาจจะโดนน็อกก็ได้ ไม่งั้นคุณก็อาจจะมีแผลอยู่บนหน้าก็ได้ เพราะสังเวียนมวยนั้นคู่ต่อสู้พร้อมที่จะน็อกคุณอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่คุณเผลอคุณก็อาจจะไปกองอยู่บนพื้นก็ได้ครับ นี่คืออีกไฟต์หนึ่งที่รถถังแทบจะเรียกได้ว่าเสียเหลี่ยมจริงๆครับ สู้กันมาอย่างดุเดือดตลอด แต่รถถังมาเผลอล้มเท่านั้นแหละครับ และเหตุการณ์นี้จึงทำให้รถถังนั้นแพ้น็อกไปในที่สุด แต่จิตใจของรถถังนั้นไม่ยอมแพ้ครับ จึงทำให้ร่างกายของเขาหลับคาการรัดของคู่ต่อสู้นั่นเองครับ ถึงแม้ไฟต์นี้รถถังจิตรเมืองนนท์จะเป็นฝ่ายแพ้ แต่เขาก็ได้จิตใจแฟนๆไปเต็มๆเลยครับใครชื่นชอบรถถังก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ